Didn't even get to cross.
วนนะ
อุ้ย มีจอด drop ตรงนี้ให้ฟาร์มเหรอฮะ
มีแวะ
เอ้ยแสดงว่าเขาน่าจะรู้ดิหรือว่าเขาจะดักฆ่าเอาแล้ววนอยู่
survey เหรอ
มีดักฆ่าแน่นอนหรือเปล่านะถ้ารู้ฮะ
โอ้ โหวนอย่างนี้ชัดเลยฮะวนมา2รอบครึ่งแล้วนะฮะประเด็นและลิงดูฮะทิมเข้ามาตรงนี้อันนี้รู้นะว่ามีคนออกมาซะดีๆฮะ MCG บอก
เบสโตต้องโอ้โหเป็นกำลังเสริมให้กับเพื่อนแล้วนะฮะตอนนี้เชสนายอยู่ด้านในครับท่านผู้ชมครับและออเรนจ์แกมาด้วยครับเอาแล้วและอีวิลลีเฮ้ยแกมาหมดเลยเหรอ
โอ้เชนายข้างในคนเดียวบอกว่าชิปหายกับเพื่อนนะฮะตรงนี้
อุ้ย แล้วเป็นมัลติเซอร์เคิลเกมมิ่งด้วยวะ
รีบมาเลยฮะถ้านาวีได้นี่คือฮีโร่เลยนะผมบอกเลยนะฮีโร่ของ ชาวแบบหมู่มากเลยนะของ top 5นะถ้านาวีปิด MCG เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับหรือนาวีจะส่งมอบแต้มให้กับ MCG ทะลุ70ไปครับ
เอาละครับแล้วมีเปิดฉากยิงไปแล้วด้วยนะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เอาละ SLR ตรงนี้ยังไงต่อ
แต่ว่าของนาวีน่าจะพร้อมกว่าปะ
น่าจะนะมีแค่เชสไนน่าจะแค่แยกออกมาฟาร์มครับแล้วอุ้ย
โอ้โห
แค่
ของเติมตอนหลังเนี่ยเวลามีปะทะแล้วเนี่ยนะฮะแกมีพร้อมกว่าครับแต่ว่าแกยิงแรงแกยิงโดนในประเด็นอะ
แกยิงแบบแรงๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันเยอะตรงนี้ใจเย็นนะฮะปาร์ตี้หรือเปล่าวะเนี่ย และกระโดดขึ้นหลังคามาครับเบโตค่อยๆค่อยๆเดินเลาะเลาะเลาะสังกะสีมา อุ้ยชั้นบนเพื่อนหน้าต่างมีคนเห็น
โอ้ย
โอ้แล้วสโคปไม่มีอะดูลิงดูแกปืนแกดูแบบว่า โอ้แล้วยัดเข้าบ้านโอแทงกีตรงนี้เสียทรง
โอ้ ย
<laughs> โอ้โหเป๋เลยฮะตรงนี้ยิงยัดเข้ามาฮะ
โอ้ยแล้วได้ยินเสียงระเบิด
ชั้น3
อุ้ย
ปาเข้าด้วยโอ้ชี้ยังไงลงบันไดไหมไม่ถึงอะลิงดู
เอาแล้วครับแล้วมีคนชิดบ้านมาแล้วฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเชสไน
วิกฤตแล้ว ผมว่าดูสถานการณ์ MCG ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่และขึ้นมาชั้น1ขึ้นมาชั้น2และลิงดูแกเจ็บเติมอยู่ข้างบนนะตรงนี้ลิงดูเลือกกลับมาอีวิลิงยิงผ่านหน้าต่างทะลุก็ไปโดนออเรนจ์โดนไปหนักๆเหมือนกันลิงดูยังวิ่งหนีขึ้นไปชั้น3อยู่
โอ้โหแต่ว่าระเบิดตรงนี้วิลลีปามาไม่ถึงด้วยท่านผู้ชมและได้เวลาเข้าชาร์จได้เวลาเข้าชาร์จได้เวลาเข้าชาร์จและนี่ไง
timing
M16 ชาร์จเข้ามาครับท่านผู้ชมมาตรงนี้เชสไนครับได้แต้มมาแล้ว1และเป็น MCG โดนตัดไป
วิกฤตและ timing ของลิงดูทำไมหันอย่างนั้นล่ะครับผม
เอาแล้ว
ปัญหาเกิดนะครับแบบนี้ฮะเสียผู้เล่นไปหนึ่งนาวีกำลังจะสร้างปัญหากับ MCG ครับในเกม ก่อนสุดท้ายครับ
ฮีโร่นะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
จะมาหรือเปล่าแต่ว่าอีวิลลีเป็นคาครับ
นิยามฮีโร่ฮะไม่ใช่แชมป์ครับผมแต่เป็นผู้ที่ทำให้
อะไรอะไรมันง่ายขึ้นถือว่าตัดตัวผู้เล่นกันออกไปนะ
ครับผม นาวีบอกไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อน
อุ้ย
แล้วไฟไม่น่ารอดครับดูฮะว่าเขาไม่มีเลือดมีแต่ bandage กับแทงกี้อะตอนแรกเขาไม่มี first aid ที่ผมเห็น
เอาแล้ว และประเด็นคือ
ดีเอบอกอย่าเพิ่งยุ่งเอ้ยไม่นะวีบอกดีเออย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งและซัมเมอร์ตรงนี้ยิงแต่ว่าโดนแต่ว่าไม่เป็นไรและออเรนหยอดขึ้นบนบ้านไปยังชุบไม่ได้และ3คนตรงนี้จะล่วงไปอีกลีเลือดติดหลังมาตรงนี้ไฟยังไงฮะกำลังจะล็อกอีกหนึ่งแต่ว่าเติมกลับขึ้นมาทันแล้วซัมเมอร์ยิงใส่ด้านหลังโดนเบโตไป
เอาละครับ แล้วตรงนี้ยังไงต่อออเรนจ์ครับติดไฟตรงนี้ยังมาไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับออเรนจ์
โอ้ยไฟของนาวีนี่แก ดูฮะ ทะลุทะลวงฮะโดนหมดฮะทั้งอีวิลลีทั้งซัมเมอร์ฮะโดนไฟกันรัวๆตอนนี้นาวีจะขึ้นมารวบด้านบนผมว่าไม่ช้ากันเลยตรงนี้ MCG ฮะน่าจะยากแล้วหรือเปล่าต้องดูว่าสถานการณ์ตรงนี้จะพลิกยังไง
โอ้แล้ว smoke ปิดไปเลยนะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
อุ้ยต้องโดดว่ะต้องโดดว่ะผมว่า อย่า โอ้โหแกรอดอยู่ได้อยู่นะแต่ว่า timing ไม่เจอกันนะอีวิลลีกับเบโต
แกกะจะกระโดดขึ้นไปเหยียบบนหน้าต่างนะฮะและนี่ไงเฮ้ย
มาแล้วยิงฟรีครับโอ้โหหลังเปิดแล้วตรงนั้นกันหนึ่งปีข้างบันไดแล้วแทงกีลงตามหลังแต่ใจร้อนเข้ามานอนซัดตรงนี้
เอ้าแล้วพีไฟไปจนกระสุนหมดเฉยเลยฮะท่านผู้ชมแล้วออกมาตรงนี้ยังไง
เอา อีวิลลีคนเดียวเก็บ4ฮะ อย่างว่าเพื่อน โอ้ ไม่ควร ไม่ควรอย่างยิ่ง
จากฮีโร่กลายเป็น zero นะท่านผู้ชมนะ
โอ้ แม่มีแต่ zero to hero นะแม่วันนี้ผมไม่เคยเจอ hero to zero ให้ตายเถอะเพื่อน
เอ็งเปิดเขาหมดทุกอย่างนะว่าเอ็งปิดเกมไม่ได้นะตรงนี้เดวี่นะ
แกทำเพื่อ ทำมาเพื่อ73คะแนนไปแล้ว MCG ฮะตรงนี้
เอ็งคอน